วันนี้ แม่อาจจะมาแล้ว ดูหน้าหมั่นไส้นะคะ แบบเดินเลิศๆแพงๆเดินเข้างาน แล้วรู้ว่าตัวเองสวยพอเราสื่อมาปุ๊บถามว่าเป็นไงก็อะไรนะคะ ประมาณว่ารู้ว่าตัวเองอืมเลิศน่ะ แบบทำหน้าลอยๆ ดูแล้วแบบว่าหน้าตบในบางเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องดูแพงบอกแล้วเพราะว่าวันนี้ไม่ใช่ couture ธรรมดา แต่ว่าเป็น Upcycle Couture ขอต้อนรับเข้าสู่ Project Runway Thailand ค่ะ Episode เนี้ยคือ episode ที่สามแล้ว คนที่มาวันนี้คือมาเป็น judge มา confirm ความแพงของแต่ละดีไซเนอร์คนแรกก่อนเลยครูของพวกคุณทุกคนที่แบบว่ามีปีกสีขาวและบินปับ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 ไม่รู้ว่าใครเนี่ยจะสามารถถูก save ได้โดยนางนะคะคุณทอนซีค่ะ มาแล้วเลิศทุกชุดนะจ๊ะ เพราะว่างานปกติของคุณทอนซีเนี่ยคือไปทั่วโลกระดับแฟชั่นแบบ Paris Fashion Week มิลานนิวยอร์กนะคะ ส่วนคนนี้เครื่องประดับดิฉันค่ะ สวยไหมคะ สวยค่ะ เลิศไหมคะ เลิศค่ะ จนหน้าตบค่ะคุณเอก ทองประเสริฐค่ะ เดินไปแบบต้องเดินแบบคุณหนูอย่างนี้นะ เวลาเข้างานกาล่า ไปงานแล้วแบบว่าใส่ couture เก๋ๆ แต่คนนี้เก๋จริงคุณแพงขวัญข้าวค่ะ สมกับ episode วันนี้ต้องดูแพงดูหรูทั้งๆที่แบบว่าเอามาจากของเก่า จนเมื่อสักครู่นี้แม่บอกว่าเดินมาแล้วเนี่ยหน้าหมันไส้หน้าตบจังเลยแม่รู้ว่าบางคนอยากจะตบกัน วันนี้เลยไม่มี guest judge Upcycle Couture เป็นสิ่งที่ดิฉันบอกว่าตื่นเต้นมาก จนกลายไปว่าต้องประหยัดเวลาในการพูดแล้วครับเพราะว่าดราม่าทุกคนเยอะแยะมากมาย และวันนี้บอกแล้วว่า judge ที่เห็นอยู่ต่อหน้า พอเพียงแล้วค่ะ เพราะว่าแค่ชุดเดินออกมา มีเรื่องให้คุยเยอะแยะเหลือเกิน Welcome สู่ Runway ค่ะ
พอนางแบบเดินออกมาแล้วชุดคือแบบโดดเด่นทางด้านเทคนิคการจับเดฟผิวไหวโบกสะบัดคือแบบอุ้ยวันนี้คือแบบฉันเลิศฉันเลิศ
เมื่อได้เห็นชุดนะครับ ชุดมันตะโกนบอกว่านี่แหละเท่สไตล์ dark romantic is so elegant
ค่ะแวบแรกที่เห็นชุดตัวเองออกมาบน Runway ใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่ามีความกบฏ แล้วก็มีความแบบหรูหราผสมกันอย่างลงตัวค่ะ เป็น perfect combination มาก ๆ ค่ะ That's amazing.
มันจึ้งลงตัวตามคอนเซปต์ Sporty Elegant ออกมาแล้ว modern ที่สุด
แวบแรกนะครับของบอสก็คือแบบงงมากนึกว่าชีหมิวมาขี่หลัง แบบว่าดูเป็นหมิวแบบมีความ cute น่ารักฮาราจูกุแบบว่ายูนิคอร์นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างนี้ ดูเป็นเราผสมกับหมิวอย่างลงตัวนะครับ
ตอนที่เห็นนางแบบใส่ชุดเดินออกมาก็รู้สึกว่าเป็นตัวเองที่ดูเรียบขึ้น แต่ก็หรูหราหมาเห่า แต่ว่ารู้สึกว่าน้องนางแบบใส่ชุดเราก็รู้สึกว่าเขาส่งพลังให้กับชุดเราได้ดีมากเลยค่ะ
Money.
สวยมาก ดีใจมากที่เตไม่ยอมแพ้ระหว่างทาง แล้วก็เตดีใจมากที่เตยัง keep identity ของตัวเองเอาไว้ จนถึงวันจนถึงตอนนี้ แล้วก็ดีใจที่ไม่ยอมแพ้จริง ๆ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ ดึงเตขึ้นมาใน week นี้ขอบคุณ
แวบแรกที่เห็นนางแบบเดินออกมาก็คือ represent ความเป็นตัวผมมากเลยครับ แล้วก็ภูมิใจมาก ดีใจมากๆที่แบบว่าได้ทำได้ develop ผ้าไทย ให้มันดูแบบดู sport couture มาก สุดยอดจริงๆ ชอบ
สีขาวแกลมทอง มันโก้มันสง่า ใช่เลยนี่คือภาพในหัวที่คิดไว้
แวบแรกที่เห็นชุดเดินออกมานี่คือแสงมันระยิบระยับมันแสบตาไปหมดเลย มันเป็นภาพที่เรานึกไว้ตั้งแต่แบบเมื่อห้าเดือนก่อนอะไรเงี้ยก็มันมันมันจึ้ง มันสวยจบ
ได้ก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเองไปอีกก้าวหนึ่งแล้วอะค่ะ รู้สึกแบบภูมิใจในตัวเอง แล้วก็อยากจะอยู่ได้มีโอกาสก้าวออกจาก comfort zone ออกไปอีกหลาย ๆ ก้าวค่ะ ภูมิใจในตัวเอง แล้วก็รู้สึกกางเกงสวยมาก
ว้าวมาก การเดินการพริ้ววันนี้แหละ ที่จะโป๊ะแล้วว่าไม่ใช่ street จะเป็น elegant feminine แล้ววันนี้
Wow wow that's all I can say. Elegant check couture check volume check silhouette check หน้าผมเช็ค เดินเช็ค ปังมาก Elegance
คอสเพลย์หรือ couture กันแน่
เข้าใจความรู้สึกเลยจริงๆ แต่ว่าต้องพูดตรงๆว่ามันใส่ไม่ได้อะ
หล่อนแกล้งคนอื่นใช่ไหม อย่าที่ไหนต่อหยุดก่อน
หนูทำได้ขนาดนี้หนูคิดว่าก็ตอบโจทย์